เพลง
พี่น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้ครั้งแรก มันติดลิขสิทธิ์ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องฟังค่ะพี่น้อง ฟังเป็นบางช่วงนะคะ
เพลงแต่ละเพิ่นเกิดอยู่ได้บ่ ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะมองพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ
สวดสวดดังๆไปเถอะเนี่ย เพลงนี้เป็นเพลงอมตะมากๆเลย
อมตะ
อมตะ
อมตะเอาฟังมาฟังเสียงจากอาจารย์เน่าจะเล่าสู่ฟัง
อุ้ยอาจารย์เน่าวะนะ
เออเพลงนี้ อุ๋งอิง
ค่ะ
ร้องได้ดี แต่ว่า ตอนสุริยนต์มันเลยห้องนะหนู
เอามันเป็นเทคนิคของเขานะพ่อ
มันเลย นะ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยาไง
เอาให้มันกำกึ่งพอดี
อันไหนลองครูเน่าลองร้องเป็นตัวอย่างให้ฟังหน่อย
โอ้ยคู่เน่า
อุ้ยแล้วเลยคู่เน่า
ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านที่มาร่วมส่งพวกเรานะครับจากกทมรอบนี้ทัวร์3 วันส่งพวกเราไปที่ลพบุรีวันพรุ่งนี้ขอบคุณครับ
สมพ่อเย่แหลมดีใจหลายเสด็จไปลพบุรี
เป็นอย่างคนคือดีใจ
ดีใจตัวพี่น้องหลายตัวอยู่หัน
บ่ดีใจจะไหน พอมันอยู่หันกูไปยาม
ครับประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับเรียบเร่งเร็วไวครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในจับจองมองหาที่นั่งให้เหมาะต่อสายตาครับตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายคืนนี้เรามาสนุกร่วมกันครับ
ใช่ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาพ่อแหลม มือนี้มีเพลงอย่างมาฝากพี่ฝากน้อง
เอาดนตรีคอนน้ำมาพ่อควันในเพลงไม่พดเพชรสุพรรณบุรี
พดกับพด
ไม่พดไปดิ
โอ้ยอยู่บ้านเขาเอิ้นไม่พด
โอ้ยไม่พดอยู่นี่เดี๋ยวพอ
เออลองให้เพื่อนฟังไปลองยังเสีย
ได้ไว้พดยังเพลงยังก่อน
นอปภครวน
รอปภ
ไม่พดเพชรสุพรรณ
ฟังรอปภนี่บอก
นี่ตีไว้พจน์เพชรสะพืช
ไม่ใช่ ไวพจน์เลยนะ
อาจารย์
เออ
ไวยพจน์เพชรสะพืชคือเขาว่า
เอาอยากฟังอยากฟัง
เอาอยากฟัง
มือกลองก็อยู่ในรุ่นอยู่แล้วสบายมาก
เอาแต่เพลงเมื่อกี้ลูกสาวลองแล้วว่า เพื่อแต่เพลงลาวท่านเกิดแล้วยังลองได้นะ
เออ
ได้พอดีได้ครูเน่า
ครูเน่า
มาวิเคราะห์ดูก็ใช่นะครับจึง
ไม่เน่านี่
เหม็นไหม
ไม่เหม็น
เอาอาจารย์
ไปว่าสวรรค์ยังได้
โอโรโร
ไปสวรรค์ไปกิมแขวเลยไม่ได้นี่
เออเสียวอยู่เนี่ยมึง
มองเป็นไม่จิ้มแพ้ว
ไม่ยัง
ไม่คัดมก อันนี้ไม่คัดมก
โอ้ยอย่าว่าไม่ขัดมกแต่เอาไม่นี่ไปขัดมกกูสิบ่กินน้ำจักเถื่อเขาอ่ะ
เป็นอย่างก็ว่ากิน
โอ้ยจิ้มแขวทวนตอนอยู่ซิดออกตั้งหน้าพร้อมนี่
เที่ยงไปก่อน
อ่ะมาฟังอาจารย์ดินกับอาจารย์วันเล่นดูไหม
นอพอครวนจาก
กรุณาฟังให้เพราะนะครับ
แสงทองฟ้าสะอื้น
ท่านจะได้พบกับนักร้องที่ท่านไม่อยากพบ
รู้เลย เชื่อ นะตอนนี้กำลังคิด
จากดอยไปแล้ว ตายแล้วกู
มันเป็นลิงเหยียบไฟ
อาจารย์นกชี อนุญาต สูงไปสูงไป
ขอโทษ
รถชีกึ่งหนึ่ง
ที่จริงพ่อแหลมเนี่ยเป็นคนชอบของสูงอยู่แล้วแต่เพลงมันขึ้นสูงไปแล้ว
คนละอย่างกัน
สูงไหมสูงไหมพ่อ
สูง
สูงสูงสูงจนดากออก
สูงกว่า
สูงดากออก
ลงมานิดหนึ่ง
วัย75ไม่ธรรมดานะครับลองได้ขนาดนี้
เราจำได้มัดเพลงเก่า
อ๋อนี่75แล้วเหรอ
75นะครับ
75 70อ๋ออยู่ได้อีก2 ปี
ๆเอาเหรอ
ฟังต่อชอดอนอพออยากร้องไห้ มาอยู่ป่าเขาลำเนา
รับเลยค่ะรับเลย
ยังมาทั้งร้องอยู่
รับใคร
รับคนข้างหลังค่ะ
คงไม่กลับ แล้วน้องได้ข่าวไป
รับแล้วนะคะรับแล้วค่ะ
ทิ้งนอพออยู่เดียว ได้ จากลงจากลอยเดี๋ยวก็ลงไป แสนยากนอพอหน้าที่มีมากต้องคอยปกปักโอยภัย เห็นแต่หลังคา
บอสกิตชัยครับ
จ้า ฝากไว้นะครับกับพี่กับน้องอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวมีเวลาสิ่งเง่าๆน้ำกันกันแล้วกันเนาะนะครับวันนี้ขอบคุณมากลูกชายนะครับขอบคุณนะเอ้าอีกหนึ่งผลงานเพลงอุ๋งอิ๋งมา
น้ น้องฟอสสเตอร์รูด
โอ้ย
น้องฟอสสเตอร์รูด
ฟอสิเตยหลูว่าซั่น
แต่นะ
หน้าตารอคือไอ้ายเหรอ
อยากเอิ้นอ้ายว่าหลายใจค่ะ
อย่าเอื้อนอ้ายว่าหลายใจจาก
จบผลงานเพลงนี้นะครับ พี่น้องเอาที่ยุบให้รอบนอกรีบเด็กเร็วไว้ขอบคุณทีมงานปากเกื้อขอบคุณทีมงานของพี่หนิงดาวเคียงเดือนขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ผมเอ่ยนามไปไม่ทั่วถึงนะครับวันนี้ขอบคุณที่ให้โอกาสกับพวกเรามีโอกาสนะครับมาพบปะกับพี่น้องนะครับฝั่งทางกินซ่าตลาดกินซ่าเนาะถือว่าเป็นรอบสุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้ของฤดูกาลนะครับ
แม่ครับ
เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่ชื่ออะไรก็คือวันที่25ป่ะที่อยู่ใกล้ๆนี่นะครับอยู่ข้องหกป่ะ มาพอกับพี่น้อง
จากศิลปินสาวลากาสู่ธิดาลำเพลิน ศิลปิน อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง อยากเอื้อนอ้ายว่าหลายใจ
เอิ้นแม่บ่ได้บ่จ๊ะ
บริษัทลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสร้างสรรค์ผลงาน
ละอายเอ๋ย น้องนี้หักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายเย้าอ่านคารมมาหยอกกาย และยานตะวันปากหมอ นั่นมาลอ ให้หมด ตา หลายใจบ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำอ้อยใจ เห็นหน้าว่า เอิ้นที่รักอันแฟนของอาย และยานบ่ใจบ่ใจ
น้องเบิ่งข้างเวที
เว้าหลายเกี่ยวพาลงโลก สาวไทยบ้านหานนา ย่านว่าสิขาดลาดลง อย่ามาตีแถลงโยงเกี่ยวผ้าคือมาโยกกาย สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และยานมาตัวหู วใจให้หลงคิดน้ำกลองกลอง เฮ้เฮ้ คือตัวน้องให้ลงเข้ามาเนี่ยยันเป็นตาคือตัวน้องให้ลงเข้ามาเนี่ยยันเป็นตาจึงหาทางเสียนแบบนี้ให้ลองลองฟังใจจังแม่นอายว่าไงเอาเรือหาทางเพื่อห่างให้มาไกลเจ้าจะไว้อย่าสูนกายเด้อพี่เจ้าจะไว้อย่าสูนกายเด้อพี่อากาศแบบนี้จักสิเอิญว่าจังได้ อยากเอินอายว่าหลายใจ ได้บ่น้องอายแก้วใจผู้ใดแน่ ตามจีบสาวหลายคนนะแต่ไกลหล่นสายสายอายแว คงแชทอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่เมื่อยามหลับตา เอินว่าคนหลายใจ ใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งจะหานกล้าว่า หลบลอยใจผู้ใดมา เกี่ยวพาผากว่าประหารเนื้อใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคือหลายทั้งแก้วทั้งแร่หักตัวหรือว่าหักแท้ได้แน่จังไม่จริงอย่าหลงสูนเคียงละท่าใจไม่มันแต่ตัวใจกันละท่ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่เด อาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณทีมงานปากเกอร์ขอบคุณทีมงานพี่หญิงดาวเคียงเดือนนะครับและขอบคุณทีมงานผู้จัดทุกๆท่านขอบคุณไปยังเจ้า